สวัสดีครับพี่น้อง พามาเบิ่งรถนวดเขาครับผมรถนวดเขารถสีเขา รถนวดเขาสำหรับเขาเกี่ยวมือครับผมพี่น้องเขาเกี่ยวมือ ของครับ รอคิวอยู่พุ่นครับผม รอคิวอยู่พุ่นก่อนครับผม คราวนี้เดี๋ยวเอารถ ใส่เกี่ยวมือกันครับผมต้นมากเกี่ยวมือกัน ใส่รถมานวดเอาครับผมเนี่ยกำลังนวดอยู่ครับผม ติดตามชมนะครับผม ลมหวนลมหวน วันนี้มีลมครับพี่น้องวันนี้ ลมหวนไปวนมากครับผม ครับผมพอลงสี หน้าเจไลครับผมเจไล ก็เป็นเขาอยู่เจไลครับผมทั้งวัด10 ไร่ ทั้งหนอง ทั้งหนองทั้งหมองเห็นให้ครับผม รวมทั้งเบิด10 ไร่ แต่ว่า หมองภูเขานี่ประมาณ7 ไร่ครับผม ถ้าเบื้องเขาจะได้หลายไปไหน รถนวดข้าวครับผมแบบสมัยดั้งเดิมแบบสมัยก่อนครับผมสำหรับรถเกี่ยวมือ สำหรับหน้าเกี่ยวมือครับผม พลังงาน ก่อนน้ำบ่ท่านนะครับผม ก็หลายๆครับผมก่อนน้ำแต่บ่ท่าน มีสองกองครับผมสองกองนี่ ครับผม เจ้าต่อไปคือผู้นี้ครับผมเขาคิ้วล่อ นวดเขาแบบนี้แล้วเก่ามันค่ายจะได้ครับพี่น้อง ผมสองคนครับ ตัวนี้มา หลายถุงเลยครับพี่น้อง3 6 9 12 15 15ถุงแล้วครับ15เป่าแล้ว ทางพี่น้องเขา สปป.ลาวเขาเดินเป็นเป่า ถุงปุ๋ยครับผมถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ย ทางฝั่งซ้ายเขาเดินเป็นเป่าเป็นเป่าเป็นถุง เขาใกล้บ่ได้ครับผมไง เจ้าภาพครับผม เจ้าภาพเพิ่นไปเอาน้ำปะนะ ขาดบ่ได้ครับผมน้ำปะนะ ครับผม มีแต่ข้าวเหนียวบ่ มีแต่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าไว้ใส่บ่ มีแต่ข้าวใหญ่ครับผมข้าวเหนียวข้าวกอข้าวหกครับผมพี่น้อง ข้าวเจ้าบ่ได้ใส่7 ไร่ ดีแต่มันล่มครับผมอากาศดีครับผมมันล่ม อยู่แรงๆเลย ภายในจะคนหลายครับผม มันล่มดีครับผมล่มทรงดีครับขนาดครับ ของต่อไปครับผม ของต่อไปครับผม กำลังวัยรุ่น แห้ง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  ก่อนน้ำมาท่านเลยครับ โอ้ลมทรงดีเนาะ ลมมันทรงดีเนาะ ลมดีครับผมลมทรงเลย ด่วนด่วนด่วนเลย โอ้ยังหลายอยู่ด้วยครับพี่น้องยังหลายยังหลาย
ตำรวจไล่กัน
เตี้ย โอ้ แต่ว่างานนางงานนางงานหลายตัวนี้
อะไร
<laughs> โอ้บรรยากาศครับผมพี่น้อง อีกกองหนึ่งมันสีว่าสั่นครับผมว่าน่ะนวด ไว้นวดผู้อื่นว่าสั่น ไปตามคิวครับผมงานเพิ่นหลาย ของนั้นอยู่ใกล้ๆกับบ่นวดได้ครับผมของนั้นแต่แนมเห็นอยู่ครับผม เขาคิวไปตามคิวครับผม บ่แม่นว่าอยู่ใกล้ๆก็สินวดได้เลยครับผมบ่แม่นไปตามคิวครับผม คิวเพิ่นยาว อยู่4-5 คิว6 คิวว่า เอาคิวกันไว้ครับผมนวดเขา รถนวดเขาก็บ่หลายครับผมมันเริ่มจะเบิดแล้วครับผมเพราะว่ารถเกี่ยวมันก็หลาย นวดเขานี่ก็ มีบ่กี่คันครับผม เป็นหยังอ่ะ พักเครื่องบ่ครับ เป็นหยัง พักโยกบ่ น็อตหลุด โอ้ย กะย้อนเสียงมันดังเนาะ โอ้ย ว่ามันเป็นหยังคือดังเสียงมันคือดังแท้ เครื่องโยกไม่แท้น็อตขาดครับผมพี่น้อง
เอาเขานั่นที่ว่านั่น
รถเกี่ยวน็อตขาด
เอามาใส่เอาไปมาใส่ไหม
พักยกครับผมพักยก ซ่อมแป๊บเดียว
คนไม่ไปโกงค่ะ
นี่ครับผมเขายังไหลเลยครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20ดีแต่คนหลายครับผมพี่น้อง นวดเขามันค่ายแต่เด้อครับผม บ่ธรรมดาเด้อ ร่มดีอยู่ครับผม เอาไปกลางทงเลย เจ้าของรถนวดเขาครับผม สงสัยสิเมา <laughs> กินน้ำปานาหลายบ่เหรอ ไปเบิ่งถุงเขาครับ ลมมันหวนครับผมพี่น้องโอ้ยลมคักคักคัก ลมแห้งลมแห้งครับผม โอ้ย มันปลิวไป ตัวมอไซค์คันนั้นแล้ว ยังหลายอยู่เลยครับผมเขา7 ไร่ โอ้ได้หลายถุงเลยแล้วครับผม เขายังหลายอยู่ครับ ได้100 กว่าพุ่นนะครับผมคิดว่าเขาหลายอยู่ครับ100 กว่าถุง100 กว่าสอบครับผม100 กว่า มีถุงใหญ่ๆมีกระเป๋าใหญ่ๆครับผมพี่น้อง ถุงใหญ่ๆเลย ใส่ถุงแป้งถุงน้ำตาลกันครับ ซื้อถุงไม้มา ใบละ6 บาทครับผม ซื้อถุงไม้มาใบละ6 บาทถุงแป้งครับผมถุงน้ำตาล ถุงใหญ่เลยครับ เขาก็ยังหลายอยู่ครับผม ได้60เป่าแล้วครับผมเขา60ถุงแล้ว ยังหลายอยู่เลยครับ ได้100อยู่แล้วครับผม100กว่า100กว่าผมนะครับผม หน้า7 ไร่ มีแต่ถุงใหญ่ๆครับผมถุงใหญ่ๆถุงแป้งถุงน้ำตาลครับผม นวดเขามื้อนี้ครับ เขาหน้า7 ไร่ได้หลายครับได้ถือว่าได้หลาย หลายแห้งครับผม100กว่าอยู่หรอก ร้อย เขายังหลายอยู่แม่อยู่หันก็60กว่าแล้วเกือบ70แล้ว70ถุงแล้ว100กว่าอยู่หรอก เขาหนาครับผมเขาปีนี้เขาไม่จะพอยังไง น้ำดีครับผมน้ำดี ปีแท้ได้80กว่าถุงครับผม82 83ถุง เป็นน้ำปีน้ำเดือนอยู่แล้วครับพี่น้องปีได้น้ำขาด ปีนี้น้ำหลายน้ำมาก100กว่าอยู่แล้วครับผม7 ไร่7 ไร่ ถือว่าได้หลายครับ ดีแต่คนหลายครับผมพี่น้องเขายังหลายอยู่ครับ ในแห้งครับผมล่มหวนล่มหวนร่วมเปลี่ยน ร่มเปลี่ยนทางครับผม ลมหวนลมหวน ลมเปลี่ยนทิศ เขาเพิ่นใส่ถุงใหญ่ครับผมยกยากได้ครับ ถุงแป้ง ถุงแป้งถุงน้ำตาลถุงใหญ่ครับผม ถุงละ4 ปีบพุ่นนะครับผม
น่าคุณแพงแท้
ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมใกล้แล้ว เบิดแล้วครับผม เบิดแล้วเบิดแล้ว สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับผม เขาโอ้ได้หลายครับผมได้หลายได้หลาย ได้ร้อยก็ถุงหมดแล้วครับผม เขาร้อยกว่าครับผม โอเคครับผมพี่น้อง คลิปนวดเข่าครับผมนวดเข่าเกี่ยวเมื่อกันที่ประมาณนี้ครับผมขอบคุณในหลายที่มาเบิ่งมาชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพี่น้อง ขอบคุณในหลายสวัสดีครับผม